สำนีกำลังพอดีปนนะครับพอดีออมกระดูกอ่อนๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสนะครับสิเฮ็ดออมกบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าอ้าวหลังนี้ครับเนาะ
หลังนี้ก็ถือครับพี่น้องเฮ้ยตัวนี้ก็ถือตัวใหญ่ขึ้นตัวนี้
บอกว่าท่านสุดความพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผมพานติกอีสานพาจวดนะครับมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการหาอยู่หากินนะครับแบบ อีสานนะครับการใช้ชีวิตนะครับกับ พานสวกอีสานพาจวดนะครับ
สวัสดีครับผม ผ่านสวกอีสานพาจวดครับ
มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังนะครับเนาะ
ใส่เบ็ดกบครับ
เหยื่อของเฮานะครับคือขี้เดือนนะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งนะครับ วิธีการนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดนะครับเนาะ กะ เบิ่งกะชมนะครับไปนำกันนะครับ มาลุ้นนำกันนะครับว่าสิหน่อยสิหลายส่ำใดนะครับเนาะก็ได้ย่างเลาะมาเรื่อยๆนะครับเพื่อหา ไม้นะครับมองตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับคิดว่านะครับกบสิมากินเบ็ดของเฮานะครับ นี่พานสวกมื้อนี้พานสวก เดี๋ยวผมสิสอนนะครับวิธีให้พานสวกนะครับวิธีใส่เบ็ดกบนะครับ วิธีเลือกไม้นะครับเฮาก็เลือก น้ำแจกันแท่งสีนะครับที่มีเดินเป็นแป้นนะครับ ให้กบมันขึ้นมาง่อยนะครับ กินเหยื่อของเฮานะครับ เดี๋ยวผมสิสอนวิธีใส่เบ็ดกบให้พานสวกนะครับ มาพานสวก รับแรงนะครับ ลกหญ้าออกพานสวก นะครับ เอาสิลกหญ้าออกนะครับเนาะ นี่ไปลกเขาเพิ่นสิล่ะว้าย ขายกบบ่คุ้มค่าลกเขาครับพี่น้อง ลกออกนะครับ เอาก็สิเปิดให้เป็นแปลนออกสินะครับเนาะ แล้วก็ เอาตีนผ่านสวก สาน้ำขึ้นมาก็เอาตีนหลูเป็นล้านนะครับ มาอีกนี่ล้านเหมือนกันนะ โอ้ยหมดแดงดินพี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ มาลุ้นน้ำกันนะครับว่าหลังนี้นะครับ พันสวกใส่สิมานบ่มานนะครับ รูปแล้วหรอวะ
ครับ
เอากี่เดือนนะครับเอาเดี๋ยวจะฝ่าปักเวทดินะ เอากี่เดือนออกมา เหลือมาตัวหนึ่ง มาลุ้นน้ำกันนะครับว่าหลังนี้นะครับ ผมให้ผ่านสวกใส่นะครับ เราต้องหัดให้แต่หน่อยนะครับเพื่อ ในอนาคตนะครับเขาจะมี ชีวิตนะครับ การหาอยู่หากินนะครับมีพื้นฐาน ครับอย่างหน่อยก็บ่ตายนะครับเนาะ เอาขี้เดือนออกมา กอปากมันสินะ เคย ใส่ธรรมดาเกาะเลย เกาะกลางพี่เกาะส่วนนี้ นี่ส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่ง นี่นะครับเนาะพานสวกบ่เคยใส่จักเทื่อนะครับผมก็สิหัดให้นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเขาเขียวนะครับเขาม่านเขากลมนะครับ กบก็สิเริ่มใหญ่นะครับส่ำพอกินนะครับ บ่ใหญ่แห้งแต่ว่าหากส่ำพอกินนะครับพอป่นกระดูกอ่อนๆนะครับต้มซั่วก็แซ่บเนาะครับเนาะ พานสวกมักบ่ครับกบ มักส่ำใดครับ
โห
พานสวกเอาเพชรยังกินครับ เสียบให้สุดครับพานสวก เสียบเงี้ยเข้าไปให้เบ็ดให้สุดเลย บ่แม่นเสียบให้มันไหลเข้าไปดินะ
เสียบเลยเข้าไปมันออก
ค่อยๆเสียบเข้าไปนะดันเข้าไปเรื่อยๆนี่ครับเนาะเฮาก็หัดให้นะครับเนาะ คนบ่ฮู้บ่ผิดนะครับ แล้วบ่พานสวก
เดี๋ยว
เรียบร้อยบ่ครับเอาซุปเข้าไปให้จ้ำหมักเบ็ดนะครับ เดี๋ยวจะฟ้าวเสียบ เอาให้จ้ำหมักเบ็ดเลย
นี่
เรียบร้อยนะครับใส่โซ่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
นี่ครับ
นี่นะครับเนาะ พานสวกว่าโอเคนะครับเราเสียบลงไปกลางลานเลยนะครับเนาะ เสียบลงไปเลยครับ เสียบลงไปขันเสือก เบ็ดยาวเราก็มาพันลักไว้ พันไว้จักสองรอบ พอนะครับ เอาลังนี้นะครับเราก็มาลุ้นกันว่านะครับสิมานบ่มานนะครับเพราะว่าผมให้พานสวกใส่นะครับเนาะ เราก็สิไปเบิ่งลังต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเย็นก่อนนะครับเนาะ บรรยากาศยามแลงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเขาเขียวนะครับเนาะ อีกจักหน่อยนะครับ ผมสิพาพี่น้องล่าหนูนะครับช่วงเขาเกี่ยวเขานะครับเนาะ เราก็ย่างเลาะไปเรื่อยครับ ตามมาพานสวกย่างหนาพานสวก นี่ครับ พานสวกอีสานพาจวดนะครับเนาะ เราก็สิย่างเลาะหาไม้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะหม่องใดมันจะมีกบนะครับ เดี๋ยวผมใส่พานสวกเลือกหม่องเองนะครับหม่องนี้นะครับ พานสวกหาหม่องมึง เคล็ดลับนะครับวิธีการใส่เบ็ดกบนะครับ ก็คือนะครับเฮาหาเลือกใส่หม่องที่ เป็นคล้ายๆลานนะครับเป็นคล้ายๆลานเก่ามันนะครับตามมุมกันแท้ตาม ข้าง โพนนะครับมันสิเป็นลานให้เฮาใส่นะครับเพราะว่ากบมันสิมักมาง่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวให้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ พาสวก มองหันมองหัน นี่นะครับเนาะ นี่แหละหมอจอและพานสวก บรรยากาศยามเย็นนะครับเนาะ เดี๋ยวใส่พานสวกใส่อีกจัก 2-3 หลังนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวผมสิสอนพรานสวกไปเรื่อยๆนะครับเนาะ สิบอกวิธีเคล็ดลับให้พี่น้องไปนำนะครับเนาะ การหาอยู่หากินนะครับการใส่เบ็ดกบนะครับ เฮาใส่มาตั้งแต่พ่อแต่แม่นะครับผมจำความได้ก็เห็นเพิ่นใส่มานะครับ การหาอยู่หากินแบบนี้นะครับเป็นการหาอยู่หากินแบบแต่พอกินนะครับ เฮาหานะครับหาบ่ต้องเอาหลายนะครับหาแต่พอ กินอิ่มในครอบครัวของเฮาก็พอนะครับเนาะ พานสวกใส่เป็นหรือบ่พานสวก หัดอีกต่อไปนะครับเนาะ ฝาก FC นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พานสวกนะครับเดี๋ยวผมสิพาพานสวกนะครับเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ใส่แล้วบ่พานสวก ฝากใน FC เพิ่นถ่ายอยู่ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะ
แล้ว
กะเสียงกบเสียงเขียดนะครับเนาะ ห้องนะครับถือว่าระบบนิเวศแถวนี้นะครับยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่า เพิ่นบ่ค่อยใส่ยาฆ่าหญ้านะครับเนาะ ยาคุมหญ้าก็บ่ค่อยใส่นะครับ หญ้านี่เพิ่นตัดเอานะครับเนาะ พานสวกใส่หลังที่สองนะครับเนาะ ใส่หลีกมาให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
นี่ครับ เอาขึ้นมาโซ่เบิ่ง นี่ครับ เฮามาลุ้นนำกันนะครับว่าพานสวกใส่หลังที่สองนะครับ สิมานบ่มานนะครับเนาะฝาก FC นะครับลุ้นนำกันครับ ผมก็ลุ้นกันนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นใส่ครั้งแรกนะครับเนาะ มาหลังต่อไปมันสิคำ ครับให้พานสวกนำไปเลยครับ ไปพี่ละ เฮากับมาลุ้นนำกันนะครับว่าสิน้อยๆสิหลายนะครับเนาะ โอ้เสียงปลาพี่น้องเอ้ย นะครับถือว่าระบบนิเวศแถวนี้นะครับยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมบ่ได้เอาเบ็ดปลามาใส่นำนะครับเนาะ เอามาแต่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย พานสวกเหลือกมองในพานสวกมองหนึ่งพานสวก นี่ครับเนาะผมก็หาเลือกใส่แต่ มุมกันแท้นะครับเพราะว่า มันเป็นเทคนิคนะครับส่วนบุคคลนะครับ พานสวกลกหญ้าออกจักหน่อยนึงนะครับ พรานสวกอยู่ป.ใดครับ
สีครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ป.4 นะครับเนาะ เรียนหนังสือเก่งบ่ครับ พรานสวกเรียนหนังสือเก่งบ่ครับ
บ่ค่อยครับ
เบิดห้องมีจักคนครับ
รถของ12คนครับ
12บ่ครับ สอบได้ที่12แม่นบ่ครับ
สอบที่2ครับ
โอ้พรานสวกนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ เป็นผู้ชายที่เรียนเก่งนะครับ แต่ว่าบ่เป็นกระเทยนะครับ ส่วนมากเขาสิเห็นแต่กระเทยกับเกย์นะครับ เรียนเก่งนะครับ ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับเนาะ พรานสวกท่องกอไก่จบบ่ครับ
จบครับ
ท่องให้ฟังหน่อยครับ ท่องเลยท่องเลยครับ FC มันถาฟังอยู่
ตักของยังได้บ่
นี่เกยกอไก่สินะ
ก็ไข่ในเล้าติ
ขอกวดของเรา
ก็ควายเลี้ยงวัว
เนี่ยมันคือบ่ค่อยเลี้ยงงัวเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย ฟังเอาเด้อครับเด้อสอบได้ที่2ครับ มันตัวบ่จักครับ มันตัวอยู่บ่ครับนี่
บ่ตัวครับ
อ๋อเดี๋ยวผมสิไปถามครูให้ FC ฮู้นะครับว่าพรานสวกสอบได้ที่2หรือว่าสอบได้ที่12นะครับเนาะ หวยพรานสวกคือบ่ลกออก นี่นะครับเนาะพี่น้อง เฮาก็สิปัดออกเป็นแป้นเลยนะครับ เดี๋ยวปิดหม้อแบตก่อนครับมันเบิ่งภาพบ่ชัด
ปลาเต็มอยู่ครับ
มานี่พรานสวกว่าน่าสิเอาเบ็ดปลามานำเนาะครับเนาะ
แม่น
เสียงปลาสวบปลาบ่อนครับ หลายขนาดครับปลานี่ แต่ว่าโอกาสหน้านะครับเนาะสิมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ นี่ครับเฮาก็ลูบลานประมาณนี้นะครับเนาะ เฮาก็เสียบลงไปกลางลานนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเอาเสียบเหยื่อเขาอีกเสียบเหยื่อเขาจำเบ็ดเลย
มันไหลออกมา
ค่อยๆลูดเขาเลยลูดเขาจำเนี่ยดันนี้ขึ้นแล้วก็มาลูดนั่น นะครับ การเรียนรู้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเนาะ นี่นะครับ หลังที่3ของบ้านสวกนะครับ
พอแล้วครับ
กะเดี๋ยวผมสิใส่ต่อไปนะครับเนาะ ฝาก ฟรีฝากน้องนะครับติดตามเบิ่งต่อไปนะครับเนาะมาลุ้นกันว่า เสียหลายบ่นะครับ ได้หลายบ่หลายกะ ผมขอพอแต่ได้กินก็พอนะครับเนาะครับ ผมกะใส่เวลาไปประมาณชั่วโมงนึงนะครับเนาะพี่น้อง ใส่เวลาไปประมาณชั่วโมงนึงนะครับก็ใส่เบ็ดเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็เลยว่าสิมายามนะครับของพรานสวกนะครับ ที่ให้เพิ่นใส่ไว้3หลังนะครับเนาะ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันนะครับว่าสิถือบ่นะครับเนาะพรานสวกสิใส่เบ็ดหมานบ่นะครับเนาะ มาเบิ่งหลังแรกนะครับเนาะโอ้พี่น้อง
ถึก
โอ้พี่น้อง
มัน
โอ้พรานสวกแน่นอนขนาดเว้ย ใส่เอาขึ้นมาโซ่พี่โซ่น้องมึง
นี่ครับพี่น้องเอ้ยหมันนี้
พรานสวกนี่แน่นอนครับ เอาวางลงมึง ย่อขึ้นมึง บอยืนขึ้นแล้วก็ วางกบลง ถือไม้ไว้ถือเบ็ดไว้
นี่ครับ
ปล่อยลงเลย นี่นะครับเนาะ
นี่ ใหญ่ขนาดครับโอ้
ผ่านขนาดเนาะครับเนาะ ผ่านสวงในแนวของคนอยู่นะครับเนาะ นี่ครับการหาอยู่หากินแบบอีสานเนาะครับเนาะ เฮาได้สำไรเฮาก็เอาสำนั้นนะครับเนาะเอาแต่พอกินก็พอนะครับเนาะ เดี๋ยวถือไปเลยนะครับเนาะ ผ่านสวกถือไปก่อนนะครับเหลืออีก2หลังนะครับเนาะ ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ว่าผ่านสวกใส่ไว้3หลังนะครับ3หลังแรกนะครับ สิถือบ่อนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ ยามค่ำยามแลงนะครับพี่น้องเสียงกบเสียงเขียดนะครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศในเมืองกรุงนี่ครับบ่มีครับแนวนี้ครับพี่น้อง ระวังครับพี่ฟ้าสวก เขียวที่ทางขี้ต้มครับ บ่แม่นหยังได้เขียวให้สวกๆครับทางขี้ต้มมับนี่หญ้าปากกลัวๆเลยครับ นะครับหลังที่2ครับ
ดูครับ
ใส่ละหลังที่2โอ้นี่นะครับเนาะ บ่ถือนะครับหลังนี้ครับ นี่ครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปหลัง สุดท้ายนะครับที่ผ่านสวกใส่นะครับเนาะ มาเบิ่งน้ำกันนะครับว่าสิมานบ่มาน ไปผ่านสวกออกก่อนครับ โอ้แน่นอนของผ่านสวกอยู่นะครับเนาะ ผมใส่ไว้นะครับยามกลับบ่ทันถือนะครับ ของผ่านสวกนะครับมายามเบิ่งนะครับถือเลยนะครับเนาะ ซ้ำนี่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับตัวใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็กบซ้ำนี่นะครับตัวใหญ่ครับ ช่วงเขาแล้วครับสิเขาง่ายนะครับกบยังตัวใหญ่นะครับเนาะ ซ้ำนี่กำลังพอดีปนนะครับพอดีออมกระดูกอ่อนๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสนะครับสิเฮ็ดออมกบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าอ้าวหลังนี้ครับเนาะ
หลังนี้ก็ถือครับพี่น้องเฮ้ยตัวนี้ก็ถือตัวใหญ่ขึ้นตัวนี้
บอกว่าท่านสุดความเนาะพี่น้องเนาะ หลังที่2ครับผ่านสวกโอ้ยหมานขนาดนะครับเนาะ
มาครับมาครับพี่น้องก็กันเลยครับ
ไว้กอกันไว้ผ่านสวก นี่นะครับเนาะการหาอยู่หากินแบบอีสานนะครับ
โอ้ยสองตัวคุณครับ
ผ่านสวกนะครับใส่เบ็ด3หลังนะครับ2แต้มครับถือว่าโอเคนะครับ ก็ ถ้ามายามนะครับรอบค่ำนะครับ ว่าสิมานบ่มานนะครับ ก็เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ เดี๋ยว เขาเมื่อในบ้านก่อนนะครับเนาะพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มนะครับเนาะเฮาก็ได้ยามเบ็ดไปแล้วประมาณ2รอบนะครับเนาะใช้ผ่านสวกมานครับ2รอบนี้นะครับเนาะได้ก็ประมาณ7-8ตัวนะครับเนาะ ลืมข้าวครับพี่น้อง ลืมข้าวทายพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายเนาะผ่านสวกคนหิวนอนแห้งนะครับเนาะ มาเบิ่งหลังแรกนะครับที่ผ่านสวกใส่นะครับ ใส่แล้วผ่านสวก
ครับ
นี่ผ่านสวกโอ้หลังนี้เบิ่งผ่านสวกเบิ่งไปดูดห้อยแม่นห้อยดูดบ่ผ่านสวก
แดงครับ
เบิ่งพี่น้องเอามือไปเอาเบิ่ง นะครับเนาะพี่น้องเป็นห้อยดูดนะครับเนาะ เดี๋ยว สิถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับเนาะ คอยสิกลับมาเสียบเหยื่อใหม่นะครับเนาะไปผ่านสวก กำลังต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้พานสวกย่างออกหนานะครับเนาะ มื้อนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ อยู่หากินแบบ การใช้ชีวิตนะครับแบบวิถีอีสานนะครับเนาะ การใช้ชีวิตแบบอีสานพาจวดนะครับ หาอยู่หากินน้ำไผ่น้ำนาน้ำทงน้ำทานะครับเนาะ เอาใส่พานสวกย่างน้ำไปนะครับเนาะไปหล่นเบอร์น้ำกันนะครับว่าสิมาประมาณนะครับพี่น้อง เสียหน่อยเสียหลายนะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ พอกินแล้วเนาะพานสวกเนาะ พานสวกบ่ปากครับพานสวกหิวนอนครับ มื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียนครับแต่ว่าหาก นอนจนหัวค่ำครับพานสวก นะครับเบิ่งหลัง ใส่ไปใส่ หลังนี้ก็บ่ถือนะครับพี่น้อง
ถึงแล้ว
เดี๋ยวถ้าพี่น้องมาเบิ่ง
บัดกลางเลยครับ
หลังต่อไปนะครับเนาะ ครับเบิ่งกับชมไปนำกันกันรุ่นไปนำกันนะครับพี่น้อง
เบิ้งบัดกลาง
สิถือบ่นะครับ สิมานบ่นะครับพี่น้อง เสียหน่อยเสียหลายกับไปเบิ่งไปชมไปติดตามนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ครับเฮาก็ได้ยามมาได้เข้าหนึ่งนะครับเนาะ แบตไก่สิเบิดนะครับแต่สิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ช่วงตอนสุดท้ายนะครับเนาะ ว่าสิมานบ่มานนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับทางพี่พันสวก นี่ยังบ่เห็นนี่พันสวกโอ้พี่น้อง
พี่น้อง
เรียบร้อยอีกพี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ เบิ่งนะครับโอ้ย ถือว่า
เดี๋ยวครับพี่น้อง
โอเคนะครับพันสวกเอาขึ้นมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ครับ
นี่นะครับเนาะ ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวให้พันสวกถือไปก่อน เราค่อยมาเสียบเหยื่อทีหลัง รอบนี้ก็ได้ประมาณ3ตัวนะครับพี่น้อง ออกน้ำพาสวก นี่นะครับการใช้ชีวิตนะครับการหาอยู่หากินแบบ อีสานนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเย็นๆครับพี่น้อง พาสวกอยู่ได้บ่ มาใส่ไว้หม้องใดแหน่ ให้พานสวกนำทางนะครับจักสิยามครบบ่ครบนะครับ
เข้าไป
ขามไปทางนี้ขามโพน เขาได้ขามโพนอยู่เนาะ
แม่
นี่ครับหลังสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ
ไปไหนนะ
นี่ครับหลังสุดท้ายแล้วนะครับ
เดี๋ยวมันมาเล่ากิน
บ่ถือนะครับหลังสุดท้ายนะครับเนาะ ครับ พานสวกหิวนอนแห้งนะครับเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้พานสวกนะครับ อีสานพาจวดนะครับ เพื่อให้คลิปต่อๆไปนะครับ ให้พี่น้องมาชมมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ การใช้ชีวิตแบบอีสานนะครับ การใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ หาแต่พอได้กินนะครับ บ่ต้องเอาหลายนะครับ กินอิ่มก็พอนะครับเนาะ ครับ มักกะไลค์ครับ ใช่ก็แชร์นะครับเนาะ ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอจากกันเพียงเท่านี้นะครับเนาะ